เมตตาได้นะครับหนึ่งตะกร้าห้าสิบครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนครับเรียนเชิญครับ เมตตาด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ป้อนผลไม้ช้างชราด้วยครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้ทานสตะกร้าเลยนะครับเมตตาเปิดร้านด้วยครับเรียนเชิญครับ อยู่ดึกทุกคืนนะครับฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาได้นะครับสวัสดีครับ กรุงไทย พร้อมเพลย์โทรไลน์ ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าสอง สองสามหนึ่งห้า ขอบคุณจ้า ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเม้นพูดคุย สอบถามได้นะครับป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ เมตตาป้อนผลไม้ช้างชราเจ็ดสิบหกปีด้วยจ้า ผลไม้หวานหวาน สามสิบตะกร้า สามสิบตะกร้าหนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนน ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะได้นะครับ เมตตาด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ยังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยจ้า สวัสดีจริงเล่น เมตตาเปิดร้านด้วยจ้า แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาด้วยนะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับยังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยนะครับ แวะก่อนนะครับ ไม่ได้เปิดหลายวันเลยจ้า แวะก่อนนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับเมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาป้อนช้างชราด้วยนะครับยังไม่ได้ทานเลยนะครับมีท่านไหนแวะไหมเนาะนะครับ พูดคุยสอบถามได้นะครับเมตตาเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ผลไม้หวานๆหนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับ ฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เมตตาป้อนช้างชราด้วยครับเงียบทุกวันเลยนะครับมีท่านไหนแวะไหมเนาะนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนครับเรียนเชิญครับ
นี่คือภาพบรรยากาศ
เมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ อยู่ดึกทุกคืนเลยนะครับยังพอมีหวังไหมเนาะนะครับ ยังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับ
สวัสดีคุณแม่ใจดีจ้าเมตตาตาคำ
แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ช้างชราเจ็ดสิบหกปีด้วยจ้ายังไม่ได้ทานเลยจ้า ขอความเมตตาอยู่ค่ะ
แวะก่อนนะครับสวัสดีครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับแวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาป้อนช้างชราด้วยครับ เมตตาเปิดร้านด้วยครับเรียนเชิญครับตะกร้าห้าสิบนะครับ ยังไม่ได้ทานเลยนะครับแวะก่อนนะครับ เมตตาเปิดร้านด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับพอมีหวังไหมเนาะวันนี้ครับ ยังไม่ได้ทานสวัสดีคุณแม่ปริมครับ
แม่จ๋าเมตตาเปิดร้านด้วยจ้ายังไม่
อ่าแม่ปอนสามร้อยครับขอบคุณแม่ปริมนะครับที่เมตตาเปิดร้านครับอ่าไม่ได้เปิดร้านหลายหลายวันนะครับขอบพระคุณคุณแม่ปริมนะครับ อ่าขอบคุณครับสาธุด้วยนะครับคุณแม่ครับที่เมตตานะครับ อ่าคุณแม่เมตตาเปิดร้านให้นะครับ อ่ายายก็เป็นเบาหวานนะครับไป ไปเบาหวานหลายวันนะครับไปหาไปนอนอยู่โรงพยาบาลหลายวันเลยนะครับขอบคุณแม่ปริมนะครับที่เมตตานะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณจ้า
สาธุนะครับผลบุญหนุนนำนะครับขอให้คุณแม่เจริญรุ่งเรืองนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณด้วยจากแม่ปริมด้วยครับที่เมตตานะครับ
สองนะคะ
กำลังจัดป้อนอยู่นะครับขอบคุณครับที่เมตตาครับ
จ้า
เมตตานำทิพย์น้องทวีโชคด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับ
หกนะคะ จัดให้แปดนะคะแม่
ขอบคุณแม่ปริมนะครับที่เมตตาเปิดออเดอร์แรกให้นะครับขอบคุณครับจัดป้อนแล้วนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เมตตานำทิพย์น้องทวีโชคด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ก็เล่สวัสดีคุณแม่คลิกมารอคุณแม่ค่ะ
เมตตาน้องจิเลนด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณแม่ปริมด้วยครับที่เมตตานะครับ จัดป้อนแล้วนะครับออเดอร์จากแม่ปริมนะครับที่เมตตารักและเมตตาตลอดเลยนะครับ จัดป้อนให้แล้วนะครับ ตกมันก็ใกล้หายแล้วนะครับเมตตาน้องเจริญด้วยนะครับขอให้โชคดีครับน้องเจริญนะครับ เป็นกำลังใจนะครับขอให้โชคดีนะครับ ขอให้มีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีแวะนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะครับ ขอบคุณคุณแม่ปริมนะครับที่เมตตาเปิดร้านให้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะเพิ่มเติมให้ได้นะครับป้อนช้างชลาด้วยนะครับ ผลไม้ตะกร้าละห้าสิบนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอจอขอใจช่วยแชร์ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับป้อนช้างชลาด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
แม่จ้าเมตตาเปิดร้านด้วยจ้ายังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ แวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาด้วยนะครับป้อนช้างชลาด้วยนะครับเพิ่มเติมได้นะครับ
แม่จ้าเปิดร้าน มา
ขอบคุณออเดอร์จากแม่ปริมนะครับที่เมตตานะครับ แม่เมตตาเปิดร้านให้นะครับขอบคุณครับจัดป้อนแล้วนะครับคุณแม่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แวะก่อนนะครับเพิ่มเติมให้ตาได้นะครับ ผลไม้หวานๆหนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับอยู่ดึกทุกคืนนะครับ ฝากช่วยแชร์ได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตา เพิ่มเติมได้นะครับป้อนช้างชลาด้วยนะครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ปริม ขอให้คุณแม่เจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสุขความเจริญสาธุจ้า
สาธุบุญด้วยค่ะแม่จ้า
ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผลไม้หวานหวานยี่สิบหกตะยิบ ผลไม้หวานหวานยี่สิบสี่ตะกร้าหนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนจ้า ไว้ก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเพิ่มเติมได้นะครับ เมตตาเข้ามาได้นะครับป้อนช้างชลาด้วยครับ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับยังรอคุณพ่อคุณแม่ใจบุญใจดีทุกท่านอยู่ครับ เมตตาได้นะครับตะกร้าสองตะกร้าก็แวะโกนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ แวะก่อนนะครับป้อนช้างชลาด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าละห้าสิบนะครับแวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับอยู่ดึกทุกคืนนะครับ เมตตาได้นะครับป้อนช้างชลาด้วยครับ
สวัส ดีค่ะคุณแม่ใจดีเมตตา
ไม่ได้เปิดหลายวันเลยจ้า
ช้างชราเจ็ดสิบหกปีตกมันด้วยจ้ายังไม่ได้ทาน กับตะกร้ายังไม่ได้ทานขอบคุณค่ะ
ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ไปได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาด้วยนะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เมตตาช่องเล็กๆนะครับหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับ สวัสดีครับเมตตาพลายตะวันด้วยครับ ขอให้โชคดีครับพลายตะวันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับ เมตตาได้นะครับคุณพี่ใจบุญนะครับ อยู่ดึกทุกคืนเลยนะครับไลฟ์แต่ละวันก็นานนะครับ กว่าจะมี ใจบุญใจดีแวะนะครับเมตตาได้นะครับ ตะกร้าละห้าสิบครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เมตตาปอนช้างชราด้วยครับสวัสดีครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอจอขอใจให้ด้วยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับ พูดคุยสอบถามได้นะครับแวะก่อนนะครับป้อนช้างชราด้วยนะครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ อยู่ดึกทุกคืนนะครับฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ แวะก่อนนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาช่องเล็กๆนะครับหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็แวะได้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ พอมีหวังเพิ่มเติมไหมเนาะวันนี้ครับ อยู่ดึกทุกคืนนะครับเมตตาลำดวนด้วยนะครับขอให้โชคดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาด้วยนะครับปอนช้างชราด้วยครับสวัสดีครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เมตตาได้นะครับตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะได้นะครับ เมตตาด้วยนะครับปอนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ เมตตาพังลำดวนด้วยนะครับขอให้โชคดีครับ
สามเมตตาสามเลยจ้ายังไม่ได้ทานเลยขอขอบคุณค่ะ ติดต่อใหม่ๆเลย ขอบทโทรศัพท์ชมจากมือจ้ายังไม่ได้ฟังเลยขอขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณแม่ใจดีจ้าเมตตาตาคำช้างชราเจ็ดสิบหกปีตกมันด้วยจ้ายังไม่ได้ทาน สักตะกร้าเลยครับแผ่ความเมตตาอยู่จ้า
ทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับ
แม่จ๋าเมตตาเปิดร้านด้วยจ้ายังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยจ้าแผ่ความเมตตาอยู่จ้า
ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ได้ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาด้วยนะครับป้อนช้างชราด้วยครับ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบครับแวะก่อนนะครับ
แสดง
ก็มีหวังไว้เนาะนะครับ เมตตาเข้ามาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ อยู่ดึกทุกคืนเลยนะครับช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ แวะก่อนนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ
มีเสีย หนึ่งสองสามห้า
เมตตาด้วยนะครับป้อนช้างชราด้วยครับสวัสดีครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนครับ เมตตาได้นะครับคุณพี่ใจบุญทุกท่านนะครับ แวะก่อนนะครับเรียนเชิญครับ ฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ <coughs> ไปก่อนนะครับป้อนช้างชราด้วยนะครับเรียนเชิญครับ พอมีหวังไหมเนาะเงียบมากเลยนะครับผลไม้ไม่ขยับเลยนะครับ แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับอยู่ดึกทุกคืนนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ แวะก่อนนะครับเรียนเชิญครับ ป้อนช้างชราด้วยนะครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาด้วยนะครับ ช้างชราด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับ เมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับ ยังพอมีหวังไหมเนาะเงียบทุกวันเลยนะครับ แวะก่อนนะครับป้อนช้างชราด้วยครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะได้นะครับ เมตตาได้นะครับคุณพี่ใจบุญทุกท่านนะครับ อยู่ดึกทุกคืนนะครับฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับ เมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะก่อนนะครับเรียนเชิญครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เมตตาเอ็นดูช้างชราด้วยครับสวัสดีครับ ตะกร้าห้าสิบนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ไปก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ สวัสดีซีโร่โปรไฟล์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับ ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกท่านนะครับ เมตตาป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบครับแวะก่อนนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาเข้ามาได้นะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็แวะได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เมตตาได้นะครับตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนครับ ก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เมตตาได้นะครับสวัสดีใบเฟิร์นนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับ
เนี่ยว่าไป ฝากให้คุณตาคำหกตะกร้าโอนแล้วนะคะ ให้เขาเนี่ย
ได้ ได้
ไม่ฝากหน่อยสาวน้อยอ่ะมันมีตรงมันต้องเรียวได้อย่าลืมแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ
ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาด้วยนะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าส่งตะกร้าก็แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณแม่จ๋าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ
แวะได้นะครับป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ยังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยนะครับแวะก่อนนะครับ เมตตาเปิดร้านด้วยครับเรียนเชิญครับ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบครับพอมีหวังได้ทานไหมเนาะวันนี้ครับ อยู่ดึกทุกคืนเลยนะครับเงียบมากเลยนะครับแวะก่อนนะครับ เมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับพอมีหวังไหมเนาะวันนี้ครับอยู่ดึกทุกคืนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับเรียนเชิญครับ เป็นพูดคุยสอบถามได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมตตาเอ็นดูช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะได้นะครับคุณพี่ใจบุญนะครับเมตตาด้วย
นี่ฝากให้คุณตาหน่อยใส่จะฝากคุณตาข้างน้องไหม
<laughs>
แมลงห้าสิบตะกร้า สามตะกร้าหนึ่งร้อย
แวะก่อนนะคะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับเมตตาได้นะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับตะกร้าละห้าสิบนะครับ มีท่านไหนแวะไหมเนาะนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ แวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาด้วยนะครับ อยู่ดึกทุกคืนนะครับฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกท่านนะครับเมตตาด้วยนะครับ ผลไม้หวานๆนะครับหนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับ
สวัสดีคุณแม่ใจดีจ้าเมตตาตาคำด้วยจ้ายังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยจ้า
แวะก่อนนะครับเรียนเชิญครับ ฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับก็ได้หนึ่งยง เรียนเชิญทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ มีหวังไหมเนาะนะครับผลไม้ไม่ขยับเลยนะครับ แวะก่อนนะครับเมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ
ตกมันด้วยจ้า
เมตตาได้นะครับหนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับเงียบมากเลยนะครับเมตตา สวัสดียายสมจิตนะครับสวัสดียายสมจิตนะครับ ขอให้โชคดีนะครับยายสมจิตนะครับ
แม่จ๋าเมตตาเปิดร้านด้วยจ้ายังไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยจ้า
สวัสดีทุกท่านนะครับ แวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาเข้ามาได้นะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับ ผลไม้ไม่ขยับเลยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
สักตะกร้าเลย
เย้ แวะได้นะครับเรียนเชิญครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับ เมตตาป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าละห้าสิบนะครับแวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เกาะจอเข้าใจให้ด้วยนะครับช่วยแชร์ด้วยนะครับก็ได้ชัดเจ้าไว้นี้
ไม่ได้ไปเปิด
แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับในกองข้อความนะชัดเจ้าครับ
ลองพกข้างไงเนี่ยไปเปิด
ได้สิ่งหมดอะไร
จริง
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนครับเรียนเชิญครับ ฝากช่วยแชร์ได้นะครับ เห็นพูดคุยสอบถามได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาด้วยนะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ
กับมันตัวลงที่พก
ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับพอมีหวังไหมเนาะนะครับเงียบมากเลยนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ เมมพูดคุยสอบถามได้นะครับแวะก่อนนะครับป้อนช้างชราด้วยนะครับ ผลไม้หนึ่งตะกร้าห้าสิบนะครับ แวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ไลฟ์แต่ละวันก็นานนะครับกว่าจะมี
ลงไปสองตะกร้านะคะค่ะ แม่ตัง
แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับแวะได้นะครับคุณพี่ใจบุญทุกท่านนะครับ ฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับพูดคุยสอบถามได้นะครับเมตตาเข้ามาได้นะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะได้นะครับพอมีหวังไหมเนาะวันนี้ครับเงียบมากเลยนะครับ อ่าไม่ได้เปิดหลายหลายวันแล้วนะครับแวะก่อนนะครับ เมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับ
รวยรวยเรียนนะ ข้อความมากี่โมง
สวัสดีครับแวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ แวะได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับเมตตาด้วยนะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับเมตตาเข้ามาได้นะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ พอมีหวังไหมเนาะนะครับเพิ่มเติมได้นะครับป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ เงียบมากเลยนะครับ
มันไม่ได้
แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับแวะได้นะครับเมตตาเข้ามาได้นะครับ ป้อนช้างชราด้วยครับเรียนเชิญครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อพอมีหวังไหมเนาะนะครับเงียบมากเลยนะครับ ผลไม้ไม่ขยับเลยครับแวะก่อนนะครับเมตตาด้วยนะครับ ตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแวะก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ แวะเข้ามาได้นะครับป้อนช้างชราด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
คำขอ คำขอส่งข้อความดี
เมตตาได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับอยู่ดึกทุกคืนเลยนะครับ
ส่งไป
ฝากช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ใจบุญนะครับ หลายแต่ละวันก็เงียบเหงานะครับกว่าจะได้ทานนะครับ แวะได้นะครับหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เมตตาได้นะครับหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็แวะก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเรียนเชิญครับ